โอเคก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่รายการ Stagflation อยู่ผมนายปรินอยู่เกมที่มีชื่อว่า Hitman กับภาคที่มีชื่อว่า World of Assassination หรือโลกของนักฆ่า โดยบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีเนื้อหาค่อนข้างรุนแรงเพราะมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการลอบฆ่าการลอบสังหารการวางยากวานอะไรก็ตามแต่ที่ trigger ทั้งหมดอยู่ในเกมนี้ทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้ว
Agency handles working unity.
ขอเตือนทุกคนก่อนที่เริ่มดูคลิปนี้ ว่าบุคคลใดก็ตาม
You know the expression, know your enemy?
ที่มีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์และความอ่อนไหวของทางด้านความคิด
Well, that part is my job.
ให้ระวังคลิปนี้เป็นพิเศษนะครับโดยเกม
Your enemies and
Hitman เราได้รับบท เป็น Hitman หรือ Agent ที่มีชื่อที่ไม่มีชื่อเหมือนตัวของตัวเองแต่ว่าจะใช้คำว่า
I know. You also like to know yourself. I'm not your
code name ว่า Hitman สี่สิบเจ็ด
I read your case card.
นะผม โดยลักษณะ จะเป็นผู้ชายหัวล้าน
Impressive work.
ใ ส่ชุดสูทนะครับผม
Hardly textbook, but I suppose fieldwork never is.
เนคไทสีแดงตามด้วยบาร์โค้ดที่หลังหัว ซึ่งจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ
Previous tests established
โดย mission แรกที่จะมาให้ผู้คนดูกันเนี่ย
an unusual level of enhanced sensory perception.
เป็น mission ที่ เรียกว่า mission training ละกันนะครับผมโดยตัว
Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target.
เกมเนี่ยแบ่งเป็น mission มากมายหลากหลายให้เราเล่นเลยนะ ครับแต่ว่า อันเนี้ย เอาตัว training ให้ดูกันก่อน ซึ่งการ training เนี่ยจะบอกคุณว่าคุณสามารถใช้วิธีการได้หลากหลายมากในการฆ่าเป้าหมายเพียงเป้าหมายเดียวหรือเป้าหมายหลายๆเป้าหมาย อันนี้แล้วแต่ว่า mission นั้นกำหนดอะไรมาให้เราทำนะผมโดยอย่างเช่นเป้าหมายนี้ คุณก็สามารถจะเอาปืนยิงเขาให้เลยก็ได้ หรือจะลอบวางยาพิษก็ได้ หรือจะเดินเข้าไปจ้วงหลังของดื้อๆต่อหน้าคนมากมายที่ยืนอยู่ตรงนั้น หรือจะเป็นอุบัติเหตุอย่างการที่เกิดแก๊สรั่วแก๊สระเบิดหรือของหล่นทับก็ได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่คุณจะ create การฆาตกรรมนี้ขึ้นมาเลยนะครับ โดยสิ่งที่เราแรกเนี่ยที่เขาเราทำเนี่ยคือมาถึงแล้วเนี่ยเขาให้เราเปลี่ยนชุดก่อนเลย เออ
A camera's in your way.
เพื่อที่จะไม่ปลอมตัวเพื่อไม่ให้ใครจับสังเกตของเรา
Sneak out later,
ได้เว้ยคุณต่อด้วยอะไรต่อ
but you'll be quietly.
ต่อด้วยการที่เดินไปยังชั้นจุดต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยจะมีความความพิเศษของแต่ละชุดอยู่อย่างเช่น ชุดคนงานคุณก็ไม่สามารถเข้าถึงชั้นของเรือยอชต์ได้
Hmm.
เนื่องจากแบบว่าคนคนละแบบกัน เราก็เลยต้องทำการสังหารอีกหนึ่งคน
Private debt
เพื่อที่จะเอาชุดที่แบบเป็นชุดของนาย เรือ เพื่อที่จะขึ้นไปหาเป้า
That's gonna leave a mark.
หมายนั้นได้อ่า
Good thing we have insurance.
แล้วทีนี้เราก็ต้องหาจังหวะที่เหมาะสมที่ไม่ค่อยมีใครเห็นเป้าหมายกำจัดเป้าหมายทิ้งซะ พร้อมกับการเดินออกมาอย่างเลือดเย็นโดยที่เหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละครับ ความน่ากลัวของ Hitman เป็นไงทุกคน
Target is down.
ถ้าชอบเกมอะไรแบบนี้หรืออยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้
Now,
เจอกันได้ใน live stream หรือในคลิปนะครับผม ก็คอมเมนต์ไว้เยอะละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ผม นายวิทยาอยู่เกมที่ชื่อว่า Hitman
advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, Initiate.
World of Assassination ถ้าอยากเล่นเกมนี้
I guess I had you right about you.
ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วเจอกันคลิป หน้าตอนนี้
I look forward to the fight.
บ๊ายบายครับ